มงคลชีวิต38ประการ มงคลที่1ไม่คบคนพาล ใบไม้ที่ห่อหุ้มปลาเน่าย่อมต้องพลอยแปดเปื้อนเหม็นเน่าไปด้วยฉันใด ผู้ที่คบคนพาลก็ย่อมต้องพลอยเสียชื่อเสียงติดความเป็นพาลเดือดร้อนเสียหายไปด้วยฉันนั้น ชีวิตเราจะสุขสงบและเจริญก้าวหน้าขึ้นได้ หากเราเริ่มต้นด้วยการเลือกคบคนที่ดีและหลีกเลี่ยงการคบคนพาล คนพาลคือคนที่จิตใจเต็มไปด้วยความขุ่นมัวและความขัดแย้งในใจตัวเอง จึงมักเห็นสิ่งผิดเป็นสิ่งที่ถูกหรือเป็นความดี ทั้งยังไม่เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำหรือควรเลี่ยง ตัวอย่างง่ายๆเช่นการดื่มสุราหรือการเล่นการพนัน ทั้งที่สิ่งเหล่านี้นำความทุกข์ความเสื่อมมาให้ คนพาลกลับมองว่าเป็นเรื่องสนุก ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน หรือเป็นการฝึกฝนความสามารถบางอย่าง ซึ่งความคิดเช่นนี้เกิดจากใจที่ขาดความสงบและมั่นคง ขาดสติในการแยกแยะความถูกต้องและความผิดพลาด ดังนั้นมงคลอันดับแรกของชีวิตคือการหลีกเลี่ยงไม่คบหาคนพาล การไม่คบคนพาลไม่ใช่เรื่องของการแบ่งแยกชนชั้นหรือการดูถูกกัน แต่เกี่ยวข้องกับการเลือกสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมให้เราเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง คนพาลไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดูเลวร้ายหรือมีหน้าตาน่ากลัว บางครั้งพวกเขาก็อาจเป็นคนใกล้ตัวเช่นญาติพี่น้องเพื่อนที่เราเคยสนิทหรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง แต่หากภายในใจเขายึดติดกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คนเช่นนี้ก็นับว่าเป็นพาลเช่นกัน คนพาลมักมีพฤติกรรมที่เป็นผลเสียต่อตัวเองและสังคม ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาทำร้ายผู้อื่น การหลีกเลี่ยงหน้าที่ หรือการยุยงให้เกิดความบาดหมาง คนพาลอาจชักนำเราไปในทางที่ผิดโดยที่เราไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่น บางครั้งพวกเขาชวนเราไปดื่มเหล้า ชวนไปทำสิ่งที่สนุกแต่ไร้สาระหรือแม้แต่ให้คำปรึกษาที่ฟังดูดีแต่กลับไม่ถูกต้อง คนพาลมักมองไม่เห็นความสำคัญของความถูกต้องและมองข้ามผลกระทบของสิ่งที่ทำ ดังนั้นหากเราคบคนพาลเราก็อาจได้รับอิทธิพลในทางที่ไม่ดีตามไปด้วย คนพาลมีนิสัยที่น่ากลัวใน3เรื่อง คือ 1. คิดชั่วเป็นปกติคิดแต่สิ่งไม่ดี เช่นคิดเอาเปรียบคิดทำร้ายผู้อื่นโดยไม่สนใจถึงความถูกต้อง 2. พูดจาชั่วร้าย ไม่ว่าจะเป็นการพูดคำหยาบพูดโกหกหรือยุแหย่ให้คนอื่นขัดแย้งกัน และ 3. ทำสิ่งที่ชั่วร้าย คือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เช่นลักขโมยทำร้ายผู้อื่นหรือสร้างปัญหาให้กับคนรอบข้าง โทษของการคบคนพาลมีอยู่มากมาย หลักๆคือพวกเขาจะนำเราไปสู่ความหายนะในหลายด้าน คนพาลมักชักจูงให้เราไปในทางที่ผิด ทำให้เรามีปัญหากับคนรอบตัวและบั่นทอนความสุขความสำเร็จในชีวิต นอกจากนั้นการคบคนพาลยังทำให้เราถูกมองในแง่ลบและถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่มีวินัย ไม่ได้รับความเคารพ และอาจถูกทำลายความน่าเชื่อถือในสังคม คำโบราณกล่าวไว้ว่า ห่างสุนัขให้ห่างศอก ห่างวอกให้ห่างวา ห่างพาลาให้ห่างหมื่นโยชน์แสนโยชน์ หมายความว่าการหลีกห่างจากคนพาลยิ่งเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง แม้จะอยู่ไกลแค่ไหนก็คุ้มกว่าการอยู่ใกล้คนที่ชักนำไปในทางเสียหาย หากเรายังหลีกเลี่ยงคนพาลไม่ได้ ก็อาจนำความเดือดร้อนมาให้เราและครอบครัวได้โดยง่าย ถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าได้เผลอไปคบหากับคนพาล เราควรรีบหยุดความสัมพันธ์นั้นโดยเร็ว เพราะหากไม่ถอนตัวเราอาจได้รับอิทธิพลของความคิดที่ผิดๆของคนพาลมาโดยไม่รู้ตัว การคบคนพาลจะทำให้เราเสียเวลา เสียโอกาส ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างที่ควรจะเป็น หากเปรียบเทียบ คนพาลเหมือนของเสียที่ส่งกลิ่นเหม็น หากเราเอาไปอยู่ใกล้ตัวกลิ่นเหม็นนั้นย่อมต้องติดตัวเราเป็นธรรมดา เหมือนกับสุภาษิตที่กล่าวไว้ว่า ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง หมายถึงคนที่อยู่กับคนพาลย่อมได้รับอิทธิพลจากคนพาลและมีลักษณะคล้ายคนพาลไปด้วย อย่างไรก็ตามคนพาลไม่ได้มีแค่ภายนอก หากเรามองให้ลึกลงไปในตัวเอง บางครั้งก็มีเชื้อของพาลแฝงอยู่ในใจเรา เช่นความขี้เกียจความโมโหหรือการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ ความพาลภายในนี้ร้ายแรงกว่าคนพาลภายนอกเพราะเราจะหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ สิ่งที่เราควรทำคือปรับปรุงตนเอง หมั่นข่มใจไม่ให้ทำสิ่งชั่ว ถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆเช่นการนอนตื่นสายหรือการละเลยหน้าที่ ถ้าเราไม่ระวังสิ่งเล็กๆเหล่านี้มันจะสะสมกลายเป็นนิสัยที่ไม่ดีและอาจพาเราไปสู่เส้นทางที่ผิดโดยไม่รู้ตัว การไม่คบคนพาลจะทำให้เราไม่ต้องพบกับผลกระทบทางลบ เราสามารถรักษาความดีของตัวเองไว้ได้อย่างมั่นคง และยังมีโอกาสทำความดีเพิ่มเติมโดยไม่ถูกคนพาลขัดขวาง ไม่เพียงเท่านั้น ยังช่วยให้เราสามารถสร้างความสุขทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้างได้อีกด้วย หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องอยู่ใกล้คนพาล เช่นในที่ทำงานหรือในครอบครัว สิ่งที่เราทำได้คือคอยระมัดระวังไม่ให้ความคิดหรือพฤติกรรมของเขามีอิทธิพลต่อเรา หมั่นทำความดีปฏิบัติศีลและเจริญสมาธิเพื่อให้จิตใจผ่องใส สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราไม่หวั่นไหวไปกับความคิดหรือพฤติกรรมที่ไม่ดีของเขา การไม่คบคนพาลเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามและสติสัมปชัญญะ เพราะคนพาลอาจมีวิธีที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้พวกเขา แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงความสบายใจชั่วคราว เมื่อเราต้องเผชิญกับผลของการคบคนพาลในระยะยาว เราอาจพบว่ามันนำความทุกข์และความเดือดร้อนมาให้มากกว่าที่คิด ดังนั้นการไม่คบคนพาลคือการรักษาความเป็นมงคลในชีวิตอย่างหนึ่ง เป็นหนทางที่ทำให้เราเจริญก้าวหน้า มีความสงบสุขและมีจิตใจที่ผ่องใสมั่นคง การเลือกคบหาผู้ที่มีความคิดที่ดีงามและผู้ที่มีพฤติกรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดี จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตไปในทางที่เจริญรุ่งเรือง นำมาซึ่งความสำเร็จและความสุขอย่างแท้จริง